นค่ะ คอออกจากจุดข้างคอเนี่ย1 เซนนะคะ คอหลัง1 เซนค่ะ แล้วเราก็วาดเลยค่ะ วาดเป็นคอหลังนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ ตรงจุดนี้คอปกนะคะ เราจะลงจากจุดบ่าประมาณ3 เซนค่ะ ตรงจุดนี้3 เซนแล้วเราก็จะตีตรงมาตรงจุดข้างคอที่1 เซนนี้เลยนะคะ ตีตรงมาเลยค่ะ ตีตรงมาเลย ค่ะ การทำคอหลังนะคะ ค่ะ เราวัดคอหลังคอหลังเราได้9 เซนนะคะ เราตัดกระดาษออกก่อนนะคะ ตัวนี้ เราตัดที่หลังออกก่อนค่ะ ค่ะ เราก็หากระดาษนะคะ มาแปะ กระดาษหนึ่งชิ้นนะคะ มาแปะตรงจุดนี้ เราจะวาดเป็นคอหลังค่ะ มาเป็นคอจีนตรงขึ้นไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงจุดนี้ที่เราเข้า2 เซนนะคะ เราตีไว้เลยค่ะ แล้วเราก็ตีตรงเลยนะคะ ตีตรงเลย คอหลังนี่เราได้9 เซนนะคะ เราตีตรงเลยค่ะ ตีตรงค่ะ คอใหญ่ช่วงจุดนี้3 เซน เราตีตรงมาตรงจุดคอนี่นะคะ ที่เราได้ ที่เราออก1 เซนตรงนี้ค่ะ ข้างคอค่ะ พอตอนนี้เราจะวัดปกนะคะ วาดปกนะคะ ผสมนะคะ ตรงจุดนี้เราจะลงมาประมาณ9 เซนนะคะ จากจุดคอ เราลงจากจุดคอตรงจุดนี้ประมาณสัก12 เซนนะคะ เป็นปกค่ะ ปกเป็นปกผ้าเช็ดหน้าผสมลงมาเลยค่ะ วาดลงมาเลยค่ะ เราจะได้เป็นปกใหญ่แบบนี้นะคะ เราก็จะตีมาเลยค่ะ ตีมาที่ตรงปกนี้นะคะ พอเราได้แล้ว เราก็หากระดาษเลยค่ะ มาแปะค่ะ แปะเราจะพับกลิ้งนะคะ เราจะพับกลิ้ง นี่ค่ะ เราจะพับกลิ้งจากเส้นนี้นะคะ เส้นนี้พับเลยค่ะ พับนะคะ รีบพับเนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะกลิ้งเลยนะคะ กลิ้งออกมาให้เป็นปกค่ะ เป็นปกที่แหลมลงมานะคะ เป็นปกผ้าเช็ดหน้ากลิ้ง นี่ค่ะ พอเราได้แล้วเราก็วาดตามคอปกที่กลิ้งลงมาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะคอปกที่ได้ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นคอจีนนะคะ เราก็จะวาดให้แอนๆลงมาเลยค่ะ ตรงจุดนี้อย่างนี้เป็นคอจีนค่ะ พอเราได้แล้วเราก็ตัดตามรูปปกได้เลยนะคะ ตัวนี้ คอหลังเราจะไม่แยกนะคะ จะให้เป็นเส้นตั้งตรงเลยค่ะ นี่ค่ะ เราตัดได้แล้ว เราตัดตามปกนี้เลยค่ะ ตัวนี้เราจะมีกระดุมด้วยนะคะ กระดุมตรงจุดนี้2 เซนนะคะ กระดุมใหญ่2 เซน กระดุมส่วนมากเราจะเป็น5 เมตรนะคะ ตัวนี้เราจะเป็นช่วงคัดอกนะคะ เราจะวาดคัดอกตรงจุดนี้ประมาณ1 เซนนะคะ เราวาดมาเลยค่ะคัดอกมาเลย เราจะวาดโค้งๆมาหน่อยนะคะ ตรงจุดนี้ค่ะ นี่จะเป็นเส้นคัดอก เราจะตีตรงมาตรงจุดนี้5 เซนค่ะ ชายเราจะขึ้น1 เซน ตัวจุดนี้ถ้ามีคนมีหน้าท้องนะคะ เราจะตีตรงช่วงจุดหน้าท้องนี่ค่ะ แยก1 เซนนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือเราจะตัดให้ดูนะคะ คอปกตามนี้ค่ะ ตัวนี้คือเป็นปกประยุกต์นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะได้เป็นปกคอจีนแบบนี้ ตัวนี้เป็นคอตั้ง เนี่ยค่ะ คอจีน แล้วข้างล่างเป็นปกผ้าเช็ดหน้าค่ะ ติดตามการทำต่อไปได้เลยนะ ตัวต่อไป